อะไรวะไอไม่ดูนั่งไปเล่นตัวคอที่น้องที่เกดเล่นไม่ดู <Yes. S 3> Test <laughs> with pleasure. I understand. สงกรานทีนี้ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนผมก็เจอแต่เมลอนเมลอนเมลอนเลย <c oughs> เมลเอนเมลอนเลยะอยูะละโอ้ Absolutely. <laughs> with pleasure Very good. Yeah. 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 Hey, the it ลี s o ล u t e ขอบคุณมากครับดอ,ด,อดอคือใครดีดีไง เขบอกแล้วว่าเรียนแล้วเรียนล่างรยางะยำแล้วโอ้ ไม่คุ้มเลยวะอย่าคุมมา้มบาขอบคุณมากครับแองจี้แบ <c oughs> <c oughs>

ผมบอกไม่ต้องเสือกโอไอดิบยูบว b ตเ w อ t e r ก o ์ป้อมกลางโคตรยาก mm, โอ้โหเรียบร้อยดินั่นตายอากาศไอเฮียแล้ว đôi phô nó vậy đi Vừa vô hùng thôi làm bất tiền là ơi đẹp <coughs> quên Họ là nốt đi

เปิดแมพเจผัดสะดาของผมครับใยสวนที่เกณฑ์รถทางไหนวซุ่เหมือน nice <c oughs> แม่งเล่นอยู่บนถนนนะกันนะเป็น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 แบบอินเดียปะดิ่

แต่เี๋ยมันไม่มีรูแก้ตังแล้วหรอวะแต่ว่ากูหลงแผนไปไกลเลยสวัสดีครับพี่ที่กองไว้ตรงนั้นแหละเกอั้าเกวิไม่ผัวตะกคนในแบบ ไปมาเลยเหรอไม่มีใครเอาเลยเหรอไ้ยังกูเท่าจัดหยุดเวลาโอ้าดิบเลือ เมื S 1> <S 1> ่อกี <t als> <t als> <S <s ้มีอยู่สองอย่างที่จะเกิดขึ้นคือซูโคโนไม่โดนเลยกับซูโคโนโดนสองตัว vai dar malá, julano. viu um pouco dele. indy. mc. tá, tá. você absurdo,

นั้นโอ้ยเหี้ยทำซุงเฮ้ Yeah, yeah. Oi! So ลาบอลแล้วก่อนครับหมุนแบบว่ะง่ายขออนุญาตไปเล่นโลก่อนครับพี่